On another level, levitating, yeah, yeah. Bougie and I'm bossy and I get them dollars. They can't even hate on what I'm doing now, now. 수근거려봤자 신경 쓰지 않아. 난 아니면 who's it about, huh? I'm on another level.
เช้านี้ก็รถเธอเราเท่นะครับชนแก้ว
ครับผม
เช้าๆนะครับก็ ผมว่ารายการนี้เป็นรายการที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถเธอเราเท่นะครับ
ครับ
ใช่ครับทุกคนรอคอยแต่กูไม่เคยรอคอยกับพี่เติ้ลครับ
แล้วก็บอกเลยว่ารถเขาโลโก้ได้จากไปแล้ว
สุด
อ้าวตกลงจากแล้วเหรอ
สุดๆเลยพี่จริงๆผมนั่งคิดแล้วมีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยกู้เอารถเขาโลโก้กลับมาแล้วแบรนด์รถเธอเราเท่
ใครพี่
ผู้หญิงคนนั้นชื่อบี
เออจริง
ผู้หญิงคนนี้เท่านั้นพี่ที่เขาจะล่มได้ผมพยายามติดต่อเขาหลังไมค์ไปหลายครั้งแล้ว
วันนี้วันเสาร์นะ
เดี๋ยวผมช่วยติดต่อ
วันจันทร์เรามีรถเธอเท่อีกคันหนึ่งวันนี้รถเธอเราเท่อีก
เอาจริงนะตั้งแต่มีรถเธอเท่เนี่ยแม่งกระหน่ำไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่หยุด
ไม่หยุด
ผมว่าไม่เกี่ยวกับรถด้วยเอาจริงๆผมว่าไม่เกี่ยวกับรถด้วย
เอาจริงนะตอนนี้คือยังมี list อีกถ้าที่ผมยังไม่นัดวันอ่ะ
ครับ
อีกประมาณ10 คน
งั้นวันนี้เราลอง EP นี้ขอคุยแต่เรื่องรถของเขาเลยไหมไม่คุยเรื่องส่วนตัว
ได้
ทำผิวอะไรอะไรไม่เอานะ
เข้าไปรายการเสริมความงามไปเลย
ครับตรงนะรถเธอเราเท่ก็เป็น
ย้ายไปอยู่กับโอ๊ตไหมเรา
คือประเด็นคือบอกว่ามีเหตุผลคือว่าตอนแรกอ่ะคือเราทำรถเขาโลโก้แล้วบางทีรถที่เราถ่ายอ่ะมันจะเป็นรถในกระแสบ้างจะซ้ำกับช่องอื่นเหมือนกัน
ครับ
คล้ายๆแล้วผมก็นั่งคิดว่าทำยังไงไม่ซ้ำกับช่องอื่นอยากให้คนดูได้ดูอะไรที่มันแตกต่างบ้าง อ๋อไม่คือใครถ่ายผู้หญิงคือผมอ่ะ
อ่านปากนะ
ผมมาเห็นนี่
รวย
เดี๋ยวก่อนผมมาเห็นนี่เว้ยผมเห็นเมืองนอกเขาถ่ายที่ญี่ปุ่นถ่ายคือมันจะมีช่องนึงแม่งไม่ถ่ายผู้ชายเลย
ครับ
แม่งถ่ายแต่ผู้หญิงเลย
ไม่แต่เขาอาจจะเหมือนเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าเขายังไม่มีครอบครัวหรือเปล่า
นี่มัน1 2 3นี่ครอบครัวหมดแล้ว
เมื่อเช้าผมเดินไปเจอริวเคนแล้วก็เจอบีเขาบอกเอ้ยผมก็โอเคอยู่ได้แป๊บเดียวแต่ผมต้องออกไปถ่ายรถกับป้า บีก็ถามว่ารายการอะไรพี่รายการที่ดูผู้หญิงแล้วเอารถมาบังหน้านะ ผมก็บอก เราก็ไปไม่ถูกอ่ะ
เอาว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่ายังอยากดูรายการนี้หรือเปล่าอยากให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายดูได้นะครับ
ให้เม้นดีกว่า น้องเม้นในเม้นเลย
เม้น
เลย
เม้นมาดิ
แล้วว่ารถเขาเราโก้รถเธอเราเท่
เม้นไม่ดีปิดช่อง
อะไรกล้าปิดอะช่องอยู่ไม่กล้าปิดหรอก
ไม่ ครับขอบคุณนะครับ
ไม่งั้นนะครับจะย้ายไปอยู่รายการคนหน้าหมีนะครับ
คนหน้าหมีมีไรมีไร
Pockets on thick 'cause I eat my greens. Way too hot, 3,000 degrees. No pictures, please. Cameras flashing, I'm VIP, I'm a big deal.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้าน
ถามไปได้เขามาจากไหนเขามาจากบ้านดิ
ไม่อยากรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ถ้าตอบว่าบ้านอยู่บนพื้น
โอ้โห ตายแล้ว
อ้าวตุงติงไง
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวนะโอเคคือจะสายนี้นะจะแนวนี้นะ
ตุงติงไง หนูจะแนวนี้ใช่ไหม
ไม่แนนล้อเล่น
มาถึงเริ่มแล้วอ่ะ
โอเค
แนนล้อเล่น
มาถึงเริ่มแล้วอ่ะครับมาถึงเริ่มแล้วอ่ะ
แนนล้อเล่นแนนล้อเล่น
เอาจริงผมถามเลยทุกคนก็สังเกตไหมครับ
ครับ อ่า
ผู้หญิงที่มาออก รายการรถเธอเราเท่เนี่ย
อ่า
90% ขับ GTR
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
จริงๆนะพี่
จริงจริง
แบบ R32 R33 R34 R35 มีแต่แบบ GTR เยอะมากๆเลยอ่ะ
เออ
ทำไม
ขับซื้อ
เพราะมันหล่อ
ถึง ต้องมาหล่อทำไมถึงชอบสกายไลน์
เพราะมันหล่อ
เอาจริงๆตอนแรกอะ
แป๊บนึงนะยังไม่ได้นำตัวเลย
แนะนำตัวก่อนนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะแนนละภาษา
ชื่อแนน
แนนละภาษาค่ะ
สวัสดีครับชื่อยศครับ
ครับผม
สวัสดีครับชื่อเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเติงครับโอเคครับ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เบียร์ครับเบียร์
ชื่อบวยครับ
บวย
บวยหัวเคียร์ครับ
<laughs>
เอากาแฟอะไรไหมครับที่นี่กาแฟอร่อยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ครับต้องกิน
ไม่กินกับไม่ทานกาแฟ
ชาเขียว
ชาเขียวทานโกโก้ทานช็อกโกแลตทานแต่ไม่
ครับ
โอเคชาเขียว
ทานกาแฟ
อ่ะงั้นเอาตังค์มาเดี๋ยวกูเดินไปซื้อ
ไอ้เหมียวมีตังค์เปล่า เฮ้ย
อ้าว นั่นไงทิ้งทำไมล่ะคะพี่
ชาเขียวชาเขียว
ไอ้ทิ้งไม่ว่าหรอครับ กูเพิ่งซัก
อุ๊ย
เรามาคุยกันดีกว่าว่า
อ่ะเรื่องรถ
ครับ
ทำไมถึงชอบสกายไลน์แล้วรถคันแรกไหมเมื่อก่อน
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
หัดขี่คือหัดขี่รุ่นไหน
ไม่ใช่ เริ่มต้นรถคันแรกที่
อ่า
ตั้งแต่สมัยเรียน ACC เลยก็คือ
ฮะ
เป็น Mazda Astina
เอสซีน่า
แอสซิน่า
Astina เริ่มต้นจาก Mazda
เอสซีน่าคืออะไรวะ
ใช่ครับ
Astina
ไอที่มัน
รถซิ่งรถซิ่ง
มันคือ
มีสูงสูงตรงตูดใช่ไหม
หน้าแหลมๆ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนหลังไปแต่ง Mazda Speed รอบคันก็จะมีเหมือนหลังคาสูงๆบนตูดใช่
ใช่
มาสด้าสปีด
สีขาว
ไฟหน้าเล็กๆมาได้ใช่แอส็ซิน่าดังครับรถ
ไฟหน้าเล กๆ
ไปขับแถวไหนครับไปขับแถวไหน
แถวบ้าน
แถวบ้าน
รถแพงไม่ว่า
<laughs> แถวบ้าน
เอสซีมาพี่
ไม่ใช่
ขับไปนะ
เอส
มาสด้าแอสซิ
แอสติ
เอสน่า
น่า
น่า
แอสติน่า
ไอที่ตูดถึงสูงไอที่เด็กรู้ให้
ที่มันเหมือน
เมื่อก่อนมันนิยมมากนะ
เด็กรุ่นเดี๋ยวก่อนแป๊บนะเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักแน่
ใช่ใช่ โอ้โห
แต่ก่อนมันจะมีใช่เครื่อง
แรงไม่ว่าแรง
แอสติ
BP
ใช่ BP
น่าใช่ BP
18
อุ้ยตอนนั้นอะไปวาง BP Turbo
ใช่
แล้วก็มันจะมี BP Turbo มีเครื่อง2ตัว GTX กับ GTR ตอนนั้นหู GTR แล้วพังง่ายมาก
ไม่รู้ดิงง
ไม่รู้
อุ้ยเราพูด
อันนี้พูดถึงเนี่ยประมาณช่วงปีอะไร
โอ้เก่ามากเพราะแอสซิน่า
ผมว่ายุคเดียวผมว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนะผมว่า
มาก่อนสามด
ทายอายุนานไหม
ยุคเดียวกัน
อนิดนึง
ทายอายุนานก่อน
ลึกๆขนาดนี้ตั้งแต่อายุ
30 กว่า
44ค่ะ
โอเคครับโอ้โห
44เรียกเจครับเรียกเจนี่เท่ากัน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 รุ่นเดียวกัน
สวัสดีครับ
ดีครับพี่
งั้นผมเรียกเจแนนนะ
เฮ้ยถ้า44ต้องเป็นแอตติน่ารุ่นไหนวะไฟป๊อปเหรอ
ไม่ตาตี
ไอรุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
ตาเล็กแล้วใช่ครับ
แล้วอ่ะตาเล็กแล้ว
ตาเล็กแล้ว
แล้วครั้งขี่นานไหมครับใช่ขับก็ขี่อะไรอย่างเงี้ย
คันนั้นนานเหมือนกันนะเหมือน
ขับนานไหมครับ
แต่ว่าก็มีซื้อรถอื่นเพิ่มตลอดเวลาถ้าพูดถึงรถคันที่เริ่มเลยนะคือสมัยก่อน
หมายว่าหมายถึงเริ่มขับรถแบบแต่ง
เริ่มขับรถคันแรกเลยที่แต่งคือมาปุ๊บก็แต่งเลยคือมันจะเป็น Honda
อืม
Civic ตัวที่เป็นท้าย2ชั้น
อ๋อ EF ขับ EF มาก่อนคันแรก
ใช่คันแรกเลยคือ
เครื่องอะไรครับเครื่องอะไร
ตอนนั้นเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยคือมันมีพอมีผู้ชายมาส่งที่บ้านปุ๊บที่บ้านบอกว่าไม่ได้ห้ามนั่ง
เอาเครื่องเดิม ผู้ชายมาส่งที่บ้านห้ามนั่ง
เอารถไปเลย ใช่ห้าม
อ๋อ
ก็เลยเอารถไปให้ใช้เลยจะได้
ก็เลยให้รถใช้เลยจะได้
ที่บ้านเนี่ยที่บ้านในห่วงเจแนน แล้วก็บอกว่า
หวงจนตอนนี้ยังโสดอยู่เลยค่ะเนี่ย
ไปเจ๊แนนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องนั้นนะเราค่อยคุยเรื่องนั้นนะ
เจ๊แนน
ผมอยู่นะเรื่องนะแล้วไงต่ออีกแล้วก็ขับเองนะที่บ้านไม่นั่งรถผู้ชาย
ก็เลยมาขับพอมาปุ๊บ คือด้วยความที่ว่าพออยู่ AAC อ่ะเวลาเราไปเรียนอ่ะข้างหน้าอัสสัมชัญ
อัสสัมชัญ
พาณิชย์ตรงสาทร
โอเค
เสร็จแล้วคราวนี้ข้างหน้าก็คือจะแบบมีแต่พวกรถซิ่งของพวกรุ่นพี่
ครับ
พอมาโรงเรียนทีไรก็จะเจอซูเปอร์เจออะไรจอดอยู่คือแบบว่าตอนแรกสุดคือปลื้มซูเปอร์มากเลยรถอะไร
แกะดิ
เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ารถแม่งหล่อเป็นอะไรที่แบบโคตรหล่อเลยอะไรเงี้ยชอบรถมากเลยชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ พอซื้อไอ้คันนี้มาปุ๊บอะก็บอกพ่อพ่อหนูอยากทำท่อ
อ๋อ
ตอนนั้นก็เลยเข้าตั้งแต่โหมดที่คนเริ่มแต่งรถที่รถเตี้ยๆเลยอะเตี้ยๆแล้วท่อดังๆอะที่เวลาขึ้นสะพานแล้วทุกคนเพื่อนต้องลงจากรถแล้วต้องช่วยกันยกรถขึ้นนะคะนั่นแหละค่ะอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นอะ
นี่คือเป็นยุคแบบ สมัยก่อนคือขึ้นสะพาน
กูเกิดไม่ทัน
เพื่อนนั่งอยู่เต็มรถแล้วต้องลงจากรถนี่ไอ้เหี้ย
กูเกิดไม่ทัน
ยุคสมัยก่อน
ยุคเราอะนะยุคมหาลัยนะ
ไม่เคยโหลด
เราอะเคย
ไม่เคยโหลดเตี้ยรถเลย
แล้วทำไมแบบเริ่มต้นคือทำไมถึงชอบรถเลยคือแบบเห็นแล้วก็ชอบ
เห็นแล้วคือแบบ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะมีความรู้สึกเหมือนแบบเนี้ยเดินมาแล้วแบบเฮ้ยคือเดินเข้าโรงเรียนแล้วแบบเฮ้ย
หรือว่า
แม่งหล่อว่ะ คือแบบเดินทุกวันอ่ะแม่งกลายเป็นแบบเป็นสิ่งที่เราชอบอะ
ตั้งแต่มัธยมเลยป่ะครับหรือตั้งแต่ประถม ที่แบบเหมือนเฮ้ยเห็นรถแล้วรู้สึกเฮ้ยแทนที่จะเห็นแบบตุ๊กตาเห็นกระเป๋าเสื้อผ้า
ประมาณสักม.4 อย่างเงี้ย
ม.4
ประมาณม.4
ก็คือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจรถอาจจะแบบสนใจเรื่องแฟชั่นเรื่องกระเป๋า
อันนี้คือชอบรถอย่างเดียวเลย
โอเคชอบรถ
ชอบรถมาก
ผมจะบอกว่าผู้หญิงสมัยยุคเรานะต้องบอกยุคเรานะต้องยุคเราพอดีเป๊ะด้วยยุคก่อนเราก็ไม่ได้ด้วยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ชอบรถมากกว่าเด็กสมัยนี้เหตุผลคืออะไรรู้ป่ะอายุนั้นนะคือรถ90มันคนมันเล่นเยอะเนาะ
ครับ
แล้วมันจะคลุกคลีกับเพื่อนกับแฟนกับอะไรแบบเนี้ย
คุกคีนี่คล้ายๆคุกรวยไหมครับ
คุกรวยด้วยคุกอะไร
อะไรเนี่ย
ครับ
โอ้ คุกรวยไหม นั่นแหละครับ ก็คือ
ใช่
ไอสัตว์พึ่งเรื่องอะไรวะ คือคุกคีมากกว่าเด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้คือผมว่าเขาไม่ได้แต่งรถกันเว้ยผมไม่เคยเห็นผู้หญิงสมัยนี้ที่อายุเลข2อ่ะ20 กว่าแต่งรถเลย
ไม่ต้องว่าอย่างนี้คือยุคเด็กเลขสองเขาอยู่ในยุคที่รถมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ใช่
รถมันไม่มีแบบไม่มี90แล้ว
กัน
เพราะฉะนั้นยุคนั้นเนี่ยคือเวลาแต่งรถเนี่ยมันคือมันต้องใช้ความพยายามเยอะถูกไหมครับจะทำท่อเนี่ยคือ เราก็ต้องไปร้านท่อ คือเราไม่มีแบบส่งไลน์ไปถามก่อนส่งรูป
การซื้อ
แล้วเราก็ต้องใช้จินตนาการเยอะ
ตอนนั้นก็แบบไม่เคยรู้เรื่องแต่งรถเลยแต่อยากคืออยากแต่ง
เคยมีประสบการณ์กินข้าวลิงไหม
โอ้อันนี้เล่าเรื่อง
ข้าวลิงรู้จักนะ
อาติน่าเนี่ยนะ
อาติน่า
เคยมันเตี้ยตอนนั้นก็ทำให้มันเตี้ยอย่างนั้นนั่นแหละเคยต้องถอยหลังกลับอะจาก RCA กลับบ้านอะ
เพราะ
เกียร์พังมันเตี้ยแล้วมันก็ติดตามจุดต่างๆ
เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเนี่ยถอยหลังไปถึง
บ้านอยู่แถวปรีดีพนมยงค์ค่ะ
อ๋อครับ
อะไรคือปรีดี
ขออนุญาตถามเวลาโหลดเตี้ยยุคเมื่อก่อนเนี่ย ใช้ตัดสปริงถูกต้องไหมครับ
ตัดสปริงแล้วบางทีก็ตัดยันโช้คเลยค่ะเคยตัดยันแกนเลยล่ะ
โอเคตัดแกนตัดสปริงโอเคครับคือเมื่อก่อนนะครับยุคพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าแต่งรถเนี่ยคือเราจะเน้นผลลัพธ์ทางสายตามากกว่า
ใช่ครับ
ใช่
เอาจริง
แล้วรถไม่วิ่ง
มากกว่า performance
ใช่
สมรรถนะเนี่ยที่หลังเลย
ใช่ครับ
คือ budget มีเท่าไหร่ขอแบบยาวอยากเตี้ยขอเตี้ยไว้ก่อน
เบรกเดิม
ขั
เบรกเดิม
เบรกเดิม
บแล้วลำบากลำบนมันลำบากมากมากแต่
ชอบชอบชอบ
อ่า
ยกศูนย์โหลดเตี้ยทำเหี้ยอะไรก็ได้เมื่อก่อนนะ
ว่าเราก็ต้องยอมใช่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 
ใช่ขับมาประมาณสัก2 เดือนแล้วก็รู้สึกว่ามันอืดมากเหยียบเท่าไหร่ก็ไม่ไปแล้วแอร์ก็ไม่เย็นก็เลยบอกคุณพ่อคะแอร์มันไม่เย็นเลย
อ่า
อืม
แนนขอเปลี่ยนรถได้ไหมเอารถใหม่
อ่า
เอาแอร์ไม่เปลี่ยนรถเลยวะ
แล้ว
แอร์ไม่เปลี่ยนรถเลยวะ
ทำแอร์ง่ายกว่าครับทำแอร์ง่ายกว่า
แล้ว
โอเค
แอร์เป็นอัน
เสร็จแล้ว
ทำไม
หนึ่งที่ใช้มา
พ่อก็บอกเออเพราะว่าอันนั้นคือเหมือนรถทดลองที่ทดลองหัดขับ
อืม
คือบ้านแนนน่ะจะเลี้ยงลูกเหมือนสิงโตแบบว่าเอาไปหัดขับแล้วก็ออกไปเลย
เลี้ยงลูก เพราะพ่อเป็นเมาคลีหรือเป็นทาซานหรือไม่ครับคีล่าสัตว์
เอาให้ พอไป เมาคีล่า
เอา
เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยว
เคยไปสนามอะไรบ้างสนามแข่งรถ ยุคนู้นนะยุคนู้นนะ
สนามโอ้ยต้อง ให้พูด
พีระ
สนามศุภ
พีระไปอยู่แล้วค่ะ
พีระไปแล้ว
สนามไปญี่ปุ่น
แต่เอาจริงๆสนามแรกส่วนมากแนนจะเป็นสาย drag
MMC
MMC ไปแล้วก็
MMC ตรง
Red Heart
โอ้โหยี่เลทานที่
อ่า ใช่
ยี่เลทานเก่ามากนะเนี่ย
เก้า
MMC ก่อน
เป็นสาย drag
ใช่ตอนนั้นก็คือชอบ
ขี่พวก bracket อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็
bracket เท่าไหร่
โอ้ย
เท่าที่รถมันวิ่งได้เลยค่ะ
18 โอ้ย
16 17
ตอนนั้น
16เร็วมากเมื่อก่อน16เร็วมากนะ
16 เร็วนะ
ผมเคยวิ่ง
ยุคนั้นนะ
ผมเคยวิ่ง bracket 15อยู่
16
15 คือเร็วมากๆ
16ก็เคยวิ่ง
ใช่ใช่เร็วเร็ว
อ่ะ
นี่
แต่ถ้า
เร็วเร็วเร็ว
รถมึงทำเยอะขนาดนี้มึงวิ่งได้ 15เหรอ
สมัยก่อน แต่
ไม่แต่เมื่อก่อน
อ่ะ
เร็วมาก
ไอ้แค่ยุคตอนนั้นเกียร์ออโต้อยู่ตอนนั้น
ใช่อ่ะงั้น
อ๋อโอเคโอเค
ก่อนเปลี่ยนเครื่อง
ใช่
อนุญาต
คือตอนสมัยก่อนอะเอาตาตีมาทำก็ทำเครื่อง VP Turbo เคยลองแม้กระทั่งเอาชุดไฟ Evo ไปใส่วิ่งครั้งเดียวพังทั้งตัวเลยปุ้ม
ครับ
<laughs> พริบตา คือสมัยก่อนคือลองผิดลองถูกหนักมาก
เมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูกกันหมดใช
เมื่อก่อนมันคืออย่างนั้นแหละมันคืออย่างนั้นแหละ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
่
<laughs> เครื่องเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยคันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
คันนี้นานมากอยู่กับแนนมาตั้งแต่ตอนแนนอายุประมาณ29
ก็ประมาณ10 กว่าปีละ
28
โอ้โหสุดยอด
โอ้อยู่นานเนาะ
29 นาน
นานนานอ่ะคันนี้
คือ
ทำไมถึงซื้อตอนนั้นเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมถึงซื้อคันนี้เพราะต้องเล่า
เออ
พอขับตาตีเสร็จก็เริ่มรู้แล้วว่าขับหน้าแม่งไม่ work
เออ
ก็เลยสนใจขับหลัง
เออ
อืม
ก็เลยบอกที่บ้านอีกว่าอยากได้เซฟิโล A31
อยากเปลี่ยนรถ อยากได้เฟโลอยากได้โล่โอเคอ่ะ
อยากได้โล่พอได้โล่มาปุ๊บก็ เริ่มมาวาง RB แล้วก็เริ่มแบบคุยกับพี่ที่อู่ก็เริ่มแบบ
เออ อืม
ชอบมาเรื่อยๆชอบมาเรื่อยๆว่าเฮ้ยคืออะไรที่เป็นของ Skyline แล้วเอามาใส่ในเซ
ครับ
อืม
ฟิโลอ่ะ
อืมอืม
มันคือแบบได้หมดแล้วดีหมดก็มีความรู้สึกว่า
อืมอืม อืม
Skyline คือต้นแบบที่เจ๋งมาก
อืม
แล้วก็พอดูหน้ารถดูทุกอย่างที่เป็น Skyline อ่ะ
อืม
เฮ้ยรถคันนี้มันออกแบบมาโคตรนานแต่มันโคตรหล่ออ่ะ
อืม
มันเป็นการออกแบบสมัยก่อนสมัยเก่าเลยแต่ทุกอย่างมันแบบแนนดูยังไงมันก็ลงตัว
อืมอืม อืม
มันคือ
แล้วก็
GTS 4ประตู
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่แล้วเคยมีแบบช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนเราได้คันนี้มาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากได้ GTR 2ประตูที่เป็น R32 เคยมีไหมครับมีแล้ว
เคย พลาดเคยมากเลยคือมันมีช่วงหนึ่งที่รถจะประกอบ
พลาด
ออกมา
ครับ
ก็ตั้งใจแล้วว่าจะซื้อ GTR ตั้งใจมากเลยคนนู้นคนนี้ก็พาไปดูก็มีคน
อืม
ก่อนที่มันจะแพงใช่ไหม
แนะนำบอก ใช่ก่อนที่มันจะ
อ่า
ใช
แพง่ คือแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ยังไปไม่ถึง GTR
อืม
คือมีคนเอา R34 4ประตูมาให้ดูก่อนแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนบอกว่าเอา Soarer ไหม
โซเลอร์แล้วอ๋อโซเลอร์
สุดท้ายก็ไปโดน
อ๋อ
Soarer ตกก็เลยกลายไปซื้อ Soarer มาแทนไม่งั้นตอนนั้นก็คงจะซื้อ32
อ่าฮะ
แต่ยุคนั้นคือเราก็ไม่รู้
GTR
ใช่
ยุคนั้นคือทุกอย่างมันเท่าๆกันหมดผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
อ่า แล้วโซเลอร์แล้วไงต่อ
คือด้วยความที่ว่าแนนเป็นคนที่ชอบขับรถอะไรที่แบบรถคันนี้มันต้องรู้ว่าเป็นแนนอะ
อืมอืมอืม
คืออารมณ์เหมือนแบบ
อ่า
อ่าบอกรถฉัน
รถฉันจะต้องเป็นอะไรแนนชอบของ rare ของที่แบบหายากๆแล้วแนนก็เห็นว่า
อืม
ชิ้นโซเลอร์ตอนนั้นแรงกว่าโตโยต้าโซเลอร์แรงกว่าแล้วมันดู
คันนั้นอะ rare กว่าแน่นอน rare กว่า
ใช่ใช่
โฉบเฉี่ยวกว่า
rare กว่าแล้วแนนก็ไปดูแบบดูคลิปตาม
ครับ
YouTube ที่แบบพวกฝรั่งเขาเล่นกันแล้วแนน
อืม
อืม
ก็รู้สึกเอ้ยแม่งน่ารัก
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วมันก็ยังแบบพอมอง Soarer เขาจะแบบเหมือนมีหูมีตามีปากเขาจะมีจมูกตรงนี้
มันจะโค้งเว้าสวยกว่า
อ่าเหมือน
มันจะดู
ดูเฟี้ยว
โฉบเฉี่ยว
แบบ
ดูสปอร์ต
แล้วก็พอไปดูตัวรถน่ะมันเหมือนแบบรถมันแข็งมากแล้วหนักทั้งคันเลยประตูคือหนักหมดทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยแม่งปกป้องเราดี
อืม
ครับ
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าไปเอา Soarer มาถ้าไม่อย่างนั้นป่านนี้คงจะเป็น Skyline
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
อ๋อ
ใช
เป็นกันทุกค่นเป็นกันทุกคน
แล้วโซเลอร์ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่
อ๋อโซเลอร์ยังอยู่ด้วย
โอโซเลอร์ก็ยังอยู่
ก็คือ
โซเลอร์เป็นรถใช้งานอยู่ค่ะ
ทีแรกถ้าไม่เอาโซเลอร์มาเขาอาจจะเปลี่ยนอันนี้เป็น
อ๋อ
34 ใช่ไหมฮะตอนนั้น
34 ไปแล้วแต่
อันนี้เปลี่ยนเป็นแนนรถแยะไหม
ในรถเยอะอันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือ RB25 Neo
RB25
25
6
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
RB25
Neo 6แล้วค่ะ
นีโอคืออ๋อโอเคโอเคมันอยู่ในเครื่องรถอะไรอ่ะ
ถ้าไม่เป็นไรก็จะเห็นใช่ไหม
RB25
เยอะ RB25 เยอะเยอะมากครับ
เยอะ เยอะ
เช่
RB25
นเซฟ
ถ้าเป็น Neo
เซฟิโลมีไหมพี่
เซฟิโลไม่มี
ไม่
ไม่มีค่ะ
เรียกว่าเป็น RB20
ตัวนี้น่าอยู่ใน Skyline แล้วแหละค่ะเครื่อง
อยู่สกายไลน์
การอะไร
Skyline เลย
ครับ
พวกสี่ประตูอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เซดริก
อืม
นิสสันเซดริก
ตัวนี้เป็น Neo 6น่าจะอยู่ใน Skyline มา
เออ
Neo 6
นีโอก็คืออารมณ์เหมือนพวก VTEC เหมือนอะไรนะครับเป็นวาล์วแปรผัน
ใช่ใช่
ใหม่ขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องซื้อสี่ประตูก็ได้อย่างเงี้ยถ้าใส่ roll bar หาเนี้ยไอ้เหี้ยนั่งไม่ได้ข้างหลัง
ใช่
นั่งไม่ได้ใช่คันนี้นั่งข้างหลังไม่ได้
นั่งไม่ได้น้องมาดูนี่นะเนี่ยให้น้องดูกัน
ไม่ได้ค่ะ มันเป็นกฎของแข่ง
ไอ้ roll bar เนี้ยมันขึ้นยากมากนะเว้ย
อืม
แล้วดูเจ๊ก็ใส่กระโปรงด้วยนะ
พวกเราเบิกยังเบิกแค่ท่อนหลังเลย
ใช่ไหม
มันไอ้นี่ค่ะมันจำเป็นเพราะว่าเป็นกฎของการแข่ง
อ๋อพี่เขาแข่งไงคันนี้ว่าแข่งก่อนเมื่อก่อน
อ๋อ โอ้พวก
ล่าสุดตอนที่เป็นเกียร์ออโต้ก็ยังแข่งอยู่เลยนะคะ
วิ่งดีสุดเท่าไหร่14
13 13 0 12เอ้ยไม่
13
เฮ้ยรถสวยเนาะ
นั้นดีสุดเดี๋ยวก่อนนะ
13นะเว้ย
โอ้โหเร็ว
12เลยเหรอ
12 12ปลายค่ะ 12
12เร็วมาก
กับเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
8ประมาณ 12 8เกียร์ออโต้เนี่ยแหละค่ะ
ฮะ
นี่
เกียร์ออโต้ค่ะ
นิสโม่ป่ะครับนิสโม่
พี่ยศ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเกียร์โต้วิ่งได้12เลยเหรอวะ
ใช่ค่ะ 12ปลาย
ใช่
แรงมาก12เนี่ยเร็วเร็วมากๆเร็วเร็วมากๆ
เร็วเหี้ยเลยนะ 12 12วิเร็วมากเว้ย
กับเครื่อง
ก็คือ
RB25 นะครับ
ทำรถที่
อันนี้คือขับสองนี่ใช่ไหม
แรงมาก
อู่เคสปอร์ตเขาจะ
เขาเปิดหน่อยนะครับชอบ
ขับสองนี่ฮะ
เน้นขับสองค่ะ
ชอบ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 
เคยมีใครนั่งข้างหลังไหม
ไม่ค่อยมีนะคะเวลาคนนั่ง
แต่ขึ้นได้เนาะจริงขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้แต่ว่าเวลาคนนั่งเคยมีน้องนั่งอยู่ก็เด้งไปเด้งมา
กูว่าแล้วความคิดของมันต้องมาในสมองแล้วให้กู
นั่งได้เนาะ
นั่งได้เด้งไปเด้งมานิดนึงนั่งได้ค่ะ
มุดเข้าไปอีกแล้ว อะไรนะอะไรเด้งไปเด้งมานะ
เด้งไปเด้งมานิดนึงทัน71ไหม
71ตอนอ๋อทันค่ะ
ทันอยู่แล้ว
แล้วตอนนั้น
ทั้งบางใหญ่ทันทั้ง71ทันหมด
เราไม่เคยเจอใช่ไหมไม่ผมไม่เคยจีบคุณใช่ไหม
อ๋อไม่
ถามเผื่อไว้ก่อน
หล่อ
ไปรายการ
ว่าไอ้เหี้ยเวลา
ไม่พี่ยศปล่อยเขาเล่นรายการรถเขาจะได้กลับมา
ผมไม่เคยจีบเจ๊นะ
วันนี้เราก็ต้องทำใจแหละ
เคยเจอไหมไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอส่วนมากอะที่บอกว่าแนนอะขับ Skyline ทำไมไม่เคยมีคนรู้เพราะสมัยก่อนแนนอ้วนมาก แนนเพิ่งผอมลงเมื่อปี59
เราจะเข้าเรื่องนั้นได้ยังเรื่อง
เราคุยกันเรื่องรถดีกว่าค่ะแล้วคันต่อไปที่อยากได้ไม่ต้องถามเลย
คันนี้ใช่ไหม
คือตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัวเองก็แบบ
คิดหัวข้อเองด้วย
คิดหัวข้อเองแล้วตอนนี้คือหนีออกจากเรื่องนั้นไง
หนูดำเนินรายการเลยลูก
ทำไมโสดทำไมโสดทำไมโสด
ทำไมโสดไม่มีใครจีบมั้ง
โสดมานานยังครับ
เอาจริงๆนะไม่ใช่ไม่มีใครจีบหรอกคืออารมณ์เหมือนเป็นคนที่ชอบคนยาก
เอาเป็นว่าทุกวันนี้ก็คือยังโสดอยู่
โสด
อ่ะหนุ่มๆถ้าใครจะ
ชอบแบบไหนวะ bad boy ชอบไหม bad boy
ชอบคือ
ชอบทรง bad boy ต้องชอบรถด้วยไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
จริงๆแล้ว
bad boy แหละ
อาจจะไม่ต้องเป็นคนที่
แต่ก็ไม่ต้องถึงกับ bad boy ขนาดมาทุบตีเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวแนนต่อยคืนนะ
โอเค
bad พอป่ะ
คือไม่ใช่ชอบ bad boy ขนาดนั้นแต่คือแบบ
คือไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กอ่ะผมใช้คำนี้ได้ไหม
น้องสาว
ไม่ใช่
ไม่ชอบผู้ชายสำอาง
ชอบ
อ้าว
ความที่เราแบบจริงๆเห็นแบบนี้แต่มีความเป็นผู้ชายสูงมาก
โอเคก็อยากได้
แล้วชอบผู้ชายที่แบบมีความเป็นผู้หญิง
น้องๆพี่ๆคนไหนที่โสดและคิดว่าตัวเองหน้าตาเหมือน Skyline R32
แม่จะมีไหมไอ้เหี้ย
ประมาณนี้
คือจะชอบคนที่แบบชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้หญิง
ชอบผู้ชายงงแล้วเนี่ยสับสนแล้ว
ไม่ใช่แบบพวกแบบ คนที่แบบดูแลตัวเองหน่อย
ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเราได้
ผิวดีๆชอบคนที่แบบผู้ชายหอม
โอเคผมผอมไอ้สัตว์เก่งทุกคนเลยเนี่ย
หอม หอมไม่ผอมหอม
หอมหอมไหมครับ ลองดม หอมได้หอมได้ทางบ้านไม่ว่าครับหอมได้หมายถึงว่าดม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 ไม่หอม
แม่งไปออกรายการแนวกระเฮียมกระหือรือเลยโอโลมแทะโลมปฏิโลมอีกแล้วของแม่งอ่ะ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเวลาเสีย
เวลา
เดี๋ยวผมจะไปนั่งรถคันนี้นะ
ครับ
ไปลองนั่งดูพี่ยศ
แม่งเอ้
ยขึ้นฝั่งนู้นค่ะ
ขึ้นฝั่งนู้นครับป่ะ
สบายพี่
หัวมันโผล่พอดีตรงกลาง
สี่ประตูพี่ออส
มันขึ้นได้
มันมี roll bar ค่าแล้วนี่มัน
roll bar เขาหลบคนพี่
จุดแล้วเนี่ย
ไปเราเข้าไปได้จริงนะน้องๆเลยเออน่ะไป
ไอ้เหี้ยเข้าไปแล้วกูต้องหันอย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละได้แล้วก็หันกันนะเออ
แต่ต้องระวังตอนหัวโขกนะคะ
ไอ้เบียร์
ไปครับไป
เอากูมาทรมานทำไมเนี่ย
ยศนั่งสบายไหมครับ เป็นไงบ้างครับ
มึงกูเล่นบาร์เดี่ยวชาย
แนะนำว่าคอยโหนเอาไว้นะคะ
โอ้ซ้ายก็มีขวาก็มี กลางก็มี
นี่ฮะ roll bar นะครับ
กูรู้ roll bar เนี่ย
roll bar อะไรอะ
จับอยู่เนี่ยกูรู้ roll bar เนี่ย
ปัญหาของคนนั่งหลังนั่งได้ค่ะแต่ต้องระวังหัวกระแทก roll bar
อะไร ให้กูถือด้วย
ถ่ายมาหน้า
มือก็ต้องจับ ไอ้เชี่ยถือ roll bar ก็ต้องถือ
Another level levitating, yeah, yeah.
อันนี้คือเมื่อก่อนมันเกียร์ธรรมดานะต้องบอกว่าคันนี้เกียร์ธรรมดาแต่ว่าเพื่อการใช้งานเนาะใช่ไหม
ธรรมดาตอนนี้ กูนั่งแบบไม่ธรรมดาแล้ว
คือตอนหลัง เริ่มพักแล้วด้วย
เอาเริ่มพักแล้วด้วยเริ่มแบบ
สมัยก่อนคือแข่งเวลาที่นายไปแข่งนะ คือแบบไม่มีความเป็นผู้หญิงเลยคือไม่มีทากันแดดแล้วก็เนี่ยร้อนๆอย่างเงี้ยทั้งวัน
ก็คือใส่กางเกงซิ่งเลยไม่มีกระโปรง
สมมติสภาพนายเนอะส่วนมากนายใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเสื้อยืด
อ๋อโอเคเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหน่อยครับ
เสื้อของอู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปรี้ยวสบายไหม
ตรงไหนที่กูสบาย กูมีทั้งซ้ายทั้งขวา
ข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
ก็พอไม่เอามานั่งด้วยก็งอนนี่เอามานั่งด้วย
ไอ้เหี้ยวันที่มึงมานั่งมีโลบากลางรถเลย
เฮ้ยบุ๊บมันจะมาเรื่อยเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ติดเร็วเหลือเกิน
นี่ยังกด low boost อยู่เลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องให้ boost จ้ะไม่ต้องให้ boost ไม่เป็นไร
ไม่ต้องให้ boost นะ
ไม่ต้องให้ boost จ้ะไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะเชียร์
ก็แบบในหนังก็จะมีการนิดนึง
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึงคือหน่อย
ไม่ต้องปรับ perfect อะไรขึ้นมา
ไม่ต้องกดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกด
ไม่ต้องกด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 
มุมนึงเลยอะค่ะ
แม่ง
ทำเหี้ยเนี่ย
ดึงข้อ
ดึงข้อ ดึงข้อแล้วไอ้เหี้ย
แนะนำว่าอาจจะไปออกกำลังกายเป็นยิมได้ในรถ
수근거려봤자 신경 쓰지 않아. 남보다 높은 레벨.
ไปเลยจ้าไอ้หนูจ้า
โอ้โห เบาเบาเบาเจ๊เบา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 
วันหลังไม่มาก็ได้วันหลังยังไม่มาก็ได้ ไอ้เหี้ยทำไมหลังๆมันฉากเสียไฟกูเยอะจังวะ
อู้จะดึงนะดึงนะดึงนะ
นี่แค่ low boost นะคะ
low boost
นี่ low boost ถ้า high boost นะ
ไม่ต้อง high แล้วไม่ต้อง high
boost มึงขี่คนเดียวเลยลูก
기분 좋은 날은 애들 불러 get silly. Options in the corner plotting hard. What's the dilly? 난 가진 자의 여유 super chillin' to the billy.
ช่วยดูแลข้างหลังด้วยครับ
ถ้ารักกันจริง
พี่เติ้งครับช่วยดูแลข้างหลังนะครับ
จริงช่วยเอาออกที
ลงทางนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ฝั่งนั้นครับพี่ถ้ารักกันจริงเดินหน้าบอกให้หน่อยครับขาขวิดอยู่ครับ
อ๋อโอเค
โอ้
เดี๋ยวจะต้องหมุนเบาะไม่ไหวไหมออกได้ไหมคะ
ได้พี่เติ้งฝากครับ
ครับผมครับผม
โอ้ โอ้ มึงให้กูไปทำไมเนี่ย
เอาก็วันนั้นบ่นไงบอกไม่ทำไมไม่พาไปด้วยทำไมไม่ให้นั่งด้วยทำไมทิ้งเราลองให้เราพิสูจน์กันดูว่า เจ๊แนนขับวนในนี้ได้เปล่า ลองไปวนในนี้หน่อยอ่ะคันนี้คือน่าจะเป็นคันที่ขี่ยากสุดของเรา เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้โห
มลภาวะทางเสียง
ขี่ชิวเนี่ย ขี่ชิวเนี่ย เชื่อแล้วว่านักซิ่ง สมยศเป็นไง
เขาขับเก่งแหละ
ขับเก่งมากขับเก่งมาก
โรตารี่มันอย่างนี้หรือนี่
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
ชอบ
เป็นไงตอนนี้
ติดต่อช่องทางขายได้อย่างนี้นะครับ ช่วงนี้เราจะ
เสียงเป็นไงบ้างเสียงดีไหม
คือสัมผัสแรกอะคือแต่ละอันเนี่ยเกี่ยวกับการปล่อยคลัตช์มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ปล่อยคลัตช์นิ่มมากเพราะปกติเราจะเจอแบบที่แบบต้องแข็ง
สองแผ่น
แล้วเหมือนแบบว่าต้องอังไว้เยอะๆแต่อันนี้คือทุกอย่างคือลื่นพอปล่อยปุ๊บพร้อมโดดเลยชอบ
ชอบไหม
เสียงเครื่องมันอ๋อรักจังเลย
นี่เอาใครมีโรตารี่นะติดต่อไม่ได้นะ
FD ก็จะขับง่ายกว่านี้อีกนะครับ
FD ง่ายกว่านี่ FC มันเก่าแล้ว
แต่ว่านี่คือเสน่ห์ของโรตารี่เลยผมบอก
สวยเนาะนี่นะ
ชอบทั้ง FC ทั้ง FD
ไม่พี่แต่ผมบอกก่อนนะรถคันนี้ผมบอกนะไอ้เชี่ยไม่ได้ขับง่ายๆนะเว้ย
ใช่คันนี้ขับยาก
คือครั้งแรกนะขึ้นไปขี่คือไม่มีแบบไม่มีกระตุกกระไหล
คันนี้ขับยาก
ต้องขับคล่องกับเราอยู่
จริงเราขับกันเด้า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 
เด้าเด้าขับสบาย
ขายต่อเขาเลยไหม
เอาจริงผู้หญิงคนนี้น่ากลัวเนี่ยขี่รถเนี้ยนะ
ขายต่อเขาเลยไหม
น่ากลัวจริงน่ากลัวนะฮะ
น่ากลัวเหรอ
ด้วยความที่อยู่วงการรถมานาน
โอ้นานจริงๆ
นานมากๆแล้วขับรถมาทุกรถแรงรถธรรมดารถทุกอย่างอยากให้ฝากถึงมารยาทในการขับรถของน้องๆหน่อยครับ
มารยาทในการขับรถใช่ไหมคะ
ยุคนี้เนาะ
ยุคนี้คือเอาจริงๆคนที่ชอบรถซิ่งอะค่ะ
เข้าเกียร์แล้วเบิ้ลออกเลย
จริงๆเราอยากที่จะแบบว่าถ้าอยากจะซิ่งอยากจะแรงอะไปเล่นที่สนาม
สนามดีกว่า
สนามเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยทำไมหลังๆไม่ค่อยมีคนมาขับเลยไม่ค่อยมีคนมาแข่งเลยแต่ทุกคนไปเล่นอยู่บนถนนนั้นว่าอันนี้ไม่โอเคนะคะ
อันตรายมาก
อันตรายมากมันอันตรายกับคนอื่นด้วยบางคนเขาตกใจอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วช่วงนี้รถเยอะเนาะทุกรถไม่เหมือนสมัยก่อนรถสมัยก่อนมันโล่งสมัยนี้รถเยอะมาก
โอ้นี่รถเยอะ
ใช่ไหมแล้วกล้องเกิ้งโดนจับด้วยอะไรเงี้ยนะครับฝากทุกคนเอาไว้
แล้วถ้ามีน้องๆผู้หญิงสมมติว่าเอ้ยเนี่ยกำลังแบบอยากจะเข้าวงการแต่งรถแบบซิ่งบ้างอะไรเงี้ยให้พี่แนนฝากหน่อยครับ
ถ้าอยากเข้าวงการรถเหรอคะแนน
หรือควรจะเริ่มยังไงหรือว่า
เดินเข้ามาเลยค่ะ
<laughs> ควรจะเริ่มยังไงอะคะ
หาความรู้
อาจจะต้องเริ่มหาใช่อยากต้องรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเครื่องแต่ละเครื่องนิสัยไม่เหมือนกัน
ครับ
เริ่มจากที่ตัวเองชอบก่อนแล้วจากนั้นก็จะเริ่มงอกไปเรื่อยๆเองเฮ้ย <laughs> จริงไหมคะ
ก็นี่ก็งอกมาเยอะเนี่ย
มันจะงอกเองไม่ต้องห่วง
แล้วถ้าเกิดคนอยากติดตามพี่แนนติดตามทางไหนครับช่องทางไหน
ติดตามที่ช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะแล้วก็ของแนนแนนจะอยู่คลับของ Skyline Club Thailand
ขับ Skyline
Skyline Club Thailand ก็จะมี
เป็น Facebook Group
เป็น Facebook Group ค่ะของ Skyline Club Thailand ก็จะมีแบบกิจกรรมมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่ละปีใช่มีทั้ง meeting มีทั้งไปจอดรถโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าอยากจะติดต่อมาสมัครเป็นหนุ่มคู่ใจติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยหรือเปล่าครับ
DM Facebook กัน
ก็
เปิดใจไหมตอนนี้เปิดใจไหมถามจริง
เอาจริงๆมัน
หรือมี IG
ปัญหา IG ก็มีค่ะปัญหาของแนนน่าจะเป็นว่าแนนชอบคนยาก
โอเค
ยากมาก
ไม่แต่เปิดใจไหมเปิดใจให้ลองมา
ถ้าเจอแล้วแบบเฮ้ยใช่ปุ๊บก็คือชอบ
คือถ้าชอบเดี๋ยวลุยเอง
ชูรักชูรสแล้วครับตอนนี้
มันเริ่มเป็นรายการ
ที่นี่มันจีบหนูหน่อยหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเป็นเลย
ถ้าชอบเดี๋ยวลุยเอง
คือมันต้องชอบอะถ้าไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
ก็จริง
ไม่แต่ที่เท่าที่ผมสัมผัส พี่แอนมันเนี่ยคือเป็นคนที่มีความขับรถชอบ
ครับ
แต่เขามีความผู้หญิงนะ เป็นความเป็นผู้หญิงแบบรายละเอียดดูแลอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาดูแลรถได้เขา take care ตรงนู้นนี้ได้
ไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่แปลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาแปลงโอ้โหแปลงเหมือนมากนะ
โดดีครับดีดีดีครับดี
ครับยืมของเก่านะครับ
ยืมของเก่า
เดี๋ยวทำไมครับของเก่าทำไมต้องใช้ยางอะไหล่แล้วครับ
ยืมของเก่าแล้ว ของที่ระลึกครับฝากให้เราให้เฉพาะสาวๆนะครับเป็น limited นะครับให้พี่แนนไว้
เป็น limited นะครับ
เท่จริงเท่จริง
นะครับฝากไว้นะครับ
ผลิตน้อยมากนะครับ
999,999 ครับ
ครับผม
ถ้าหมดแล้ว
เราก็ไปผลิตใหม่ครับ
โอเคฝากไว้นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้สนุกมากเลยพี่แนนพาไปนั่งเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ให้
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
เรานึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยไปขับรถเล่นกัน
วันเก่าๆนะครับ
ยุคสมัยเปลี่ยนไป
สมัยก่อนสนุกจริงๆนะ
สนุกมาก
สนุกมาก
ผมว่าก็มีเสน่ห์ทุกยุค
ไม่ทันแต่ว่าฟังพวกพี่เล่าไปแล้วกันไปแล้วยาวเล่าคลิปนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแนนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่แนนมากครับ
ขอให้ได้ i7
โอเค
นะ FC หรือ FD เร็วๆนะครับ
แล้วก็ขอให้เจอถ้าเกิดมีคนเข้ามาหาเนี่ยขอให้เจอคนดีๆแต่ถ้าไม่มีถ้ายังไม่ชอบใครรักรถตัวเอง
ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
ใช่ค่ะ อันนี้เห็นด้วย
ไปเลยครับ
รถตัวเอง
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รถเธอเราเท่ครับบ๊ายบายพี่แนนครับ
Cherished in blood, but inheritance found. 하찮은 일에 신경 쓰지 않아, baby. Peace radiating, shining through me on the daily. 나만 최고란 말 안 하지만 day in day out, TINAMINA slang and flavor. 나 아니면 who's it about, huh? Huh? Huh?